กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
กำแพงเพชรสู้เพื่อเงินล้าน เทศบาลตำบลบ่อทองจังหวัดชลบุรีเงินล้านต้องเป็นของเรา
เริ่มต้นสู่การแข่งขันนะครับฝั่งผมอายุเท่าไหร่ครับกัปตัน
อายุ ยี่สิบสอง ครับ
ทำงานอยู่ไหม
ศึกษาอยู่ครับ
ยังเรียนอยู่นะฮะอ่าโอเคคุณก๊อฟ
อายุ สิบเจ็ด ปีครับ
สิบเจ็ด ก็อันนี้ยังเรียนอยู่แน่นอน
อี คิว
อี คิว น้อง อี คิว
นักเรียนประกวดร้องเพลงกันมาทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระดับประกวดทั้งนั้น
ครับ
ฝั่งชลบุรีนะครับน้องแจม
อายุ สิบห้า ปีค่ะ
ม สี่ อายุ สิบห้า ปีถัดมาน้องมอส
ทำงานแล้วครับ
ทำอะไรครับ
นักดนตรีครับเล่นเพลงเอ่อเพื่อชีวิต
นักดนตรีอาชีพ
ไม่อาชีพ
ใช้คำว่าอาชีพอ้าว
เพิ่งเล่นมาสองวัน
นักร้องสองวัน
ครับผม
ครับ คุณตาลล่ะครับทำงานหรือเรียนอยู่ครับ
ทำงาน
ทำอะไรคะ
ร้องเพลงทั่วไปค่ะ
ร้องสองวันยังหรือเกินแล้ว
เกินเกินแล้ว
เกินแล้วนะครับอ่าวันนี้คัดท้ายนะคะน้องลูกตาลกับพี่กัปตันนะครับไปเตรียมตัวเลยค่ะเชิญค่ะ
อีกสองท่านเชิญท่านนี้ครับแปดแผ่นป้ายนะฮะแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยลูกชิ้นหมูโฮเด้งชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าครับชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินใบตัดพญารัตน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยนะครับแล้วก็สีสวัสดิ์เงินติดล้อ
ครีมอาบน้ำตาบูเป๊ปซี่ออปโปคาเมราโฟนน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟโตเอสซีพลัสกล้องวงจรปิดวาตาชิชาสมุนไพรพลังทิพย์และน้ำดื่มตราสิงห์ครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมกำแพงเพชรเลือกป้ายสีสวัสดิ์เงินติดล้อเจอมอสทีมชลบุรีเลือกป้ายเฮลซ์บลูบอยเจอกอล์ฟในเพลง สี่สิบห้า
อะไรฮะ สี่สิบห้า
จะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็นเอาเพลงไทยยังจะไปไม่รอดจะร้องอะไรแต่ใจยังปอดปอดที่ชอบตลอดก็คือเสียงเพลง
เพลงไทยพึมพำพอฟังได้ แต่ก็นอกไปพอเป็นเพลงเห็นเขาร้องก็อยากร้องอยากจะเก่งเลยละเลงเป็นฟุตฟิตฟอร์ไฟเอ้าร้องเองงงเองไม่รู้ภาษาอะไร
เชื่อมา forty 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 five Yes I like the now the now อ่ะอ่ะ forty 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 five Yes I like the now the now
Forty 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 five Yes I like ตะแนวตะแนว Forty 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 five ยาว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  Oh
Forty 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 five
Yes I like ตะแนวตะแนว Forty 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 five ยาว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 ตะแนวยาวยาว
มาเตรียมตัวนะครับข้อนี้ห้าคะแนนนะ
ครับ
กำแพงเพชรชลบุรี
ก๊อฟเนี่ยเต้นคุมจังหวะได้ดีกว่า แล้วก็เวลาที่เขาร้องอ่ะตอนกระโดดเสียงเขาก็ไม่สั่น
กอล์ฟนั้นได้ลูกแรงกว่า เสียงร้องก็คุมได้ดี
เหมือนกินไปขาหนึ่งแล้วดีดอะไรประมาณนี้หนูสนุกสนานมากพี่ชอบส่วนมอสเนี่ยนะคะง่วงก็ไม่น่ามาแข่งนะคะ
ลีลาเขา
ตาเล็กตาเล็ก
ตาเล็ก
จริงๆลีลาไม่ค่อยต่าง แต่ว่าการร้องวันนี้ก๊อฟได้ใจพี่ไป
เรื่องน้องก๊อฟนะครับร้องเพลงชัดร้องเพลงชัดชัดเจนนะฮะ
ผมเป็นไอดอลพี่นะครับผมเป็นไอดอลพี่นะครับ
ครับผมขอบคุณที่ให้พี่ ขอบคุณที่ที่ติดตามก๊อฟมาตลอด ขอบคุณมาก
โอเคครับห้าคะแนนแรกเป็นของกำแพงเพชรครับ น้องอีคิวใช่ครับฝั่งผม
battle คู่ที่สองอิคคิวปะทะแจมในเพลงคึกคักน่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยนะ คึกคึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกอ่ะคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคัก
คึกคึกคักคักอยากจะลองรักที่มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกที่มันรักรัก
โสดเธอน่าได้โปรดขอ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 ให้โสดเธอน่าได้โปรดมีแฟนหรือยัง
หล่อแบบนี้ของโปรดขอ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 ให้โสดเธอน่าได้โปรดมีแฟนหรือยังคะ
ถึงว่าจะมีแฟนแล้วแต่ก็อยากแซวว่าน่ารักอะ
หล่อเลยก็หน้าตอนนี้น้องอยากบอกพี่ว่าน่ารักอะ
ไม่ว่าจะทำอะไรจะยืนเกาไข่ก็น่ารักอะ
มีเรื่องอยากบอกกับเธอว่าหน้าตาเธอน่า
คึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคัก
คึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรัก
เหนื่อยนะคะทางนี้ก็เดินด้วยสิงงงงโสดไหมล่ะคืนนี้น้องอยากชวนพี่สุงสิงสุงสิงอ่ะอยากจะให้เบอร์เธอให้เธอโทรมาพูดจางงงิงอ่ะแต่กลัวถ้ามีแฟนแล้วก็คงไม่แคล้วนอนค้างยิงยิงอ่ะ
Go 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 go
คึกคึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคัก
คึกคึกคักคักอยากจะลองรักให้มันลึกลึกคักคักคึกคึกอยากจะลองลึกให้มันรักรัก
คึกคึกคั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 กคึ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 กคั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 กคึกคึก น่ารักอ่ะ
โอเคครับ
คะแนนนี้สิบคะแนนนะฮะชลบุรีหรือกำแพงเพชรครับ
คือสูสีด้วยกันทั้งคู่แต่ให้แจ่มเพราะว่าแจ่มเต้นลงจังหวะมากกว่าอีคิว
น้องอีคิวตอนออกสตาร์ทนั้นดูแรงน้องแจ่มก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาและช่วงท้ายแจ่มเนี่ยยิ่งเต้นยิ่งแจ่มโดยเฉพาะท่าจบนั่นก็เหมือนทำการบ้านมา
น้องแจ่มสุดยอดมากเลยพอเพลงมาปุ๊บวิญญาณลงองค์ลงเลยดีมากค่ะดีมากค่ะ
ชื่อเพลงว่าคึกคักน่ารักอ่ะก็เลยมาดูที่น้องอีคิวการร้องการเต้นก็ดูน่ารักน่ารักสมวัยเลย
พอดูน้องอีคิวร้องเพลงคือ เขาร้องเพลงน่ารักเขามีเล่นหูเล่นตามีมือมีไม้ก็โอเคฮะอีคิวน่ารักนะ
โอเคครับสิบคะแนนนี้นะครับเป็นของชลบุรี
ชลบุรีกลับมานำห้าคะแนนนะครับก็อยู่ที่คนสุดท้ายสองคนนะครับกัปตันกับลูกตาลครับใครจะพาจังหวัดของตัวเองเข้ารอบช่วงหน้าครับเดี๋ยวมาดูครับ
เห็นร่างการดาน้ำตาจะหล่น
กลายเป็น แมงเม่าโง่เง่าทั่วไป
หนูร้องเพลงทำให้พี่กลับหลังบินกลับไปไม่เข้านีออนเพราะหนูอายแสงนีออน
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งมาลุยละ
สนับสนุนโดยแชมพูสมุนไพรเทียร่าสูตรมะกรูดมะลิโปรตีนไหม ชาสมุนไพรตราสมุนไพรพลังทิพย์ เงินติดล้อ เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิม หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน